นี่เป็นคลิปการทดสอบไมค์นะฮะเพื่อสอบถามความคิดเห็นผู้ชมทั้งหลายนะ ว่า อยากให้ใช้ไมค์อะไร ด้วยความที่ว่ามันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อสมัยที่เล่น Rider Republic ภาคหนึ่งเอ้ยซีซั่น1อะนะ ซึ่งตอนนั้นอะกำลังเห่อไมค์ใหม่ มันเป็นไมค์ in-ear ของ logitech g333 ซื้อมาในราคา 1,700 แล้วก็แบบโหทนุถนอมมันมากนะปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะ เพราะหูฟังมันดีมาก ก็ยังใช้ในส่วนที่เป็นหูฟัง แต่ไม่ได้ใช้ไมค์ของมันเลย เพราะว่าเคยใช้แล้วโดนแบบคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเสียงฟังไม่รู้เรื่องอ่ะมันอุ้ยอี้มันหงอมงอมเลยมันหงอมงอม <laughs> คือไมค์มันดีไมค์มันดีชอบด้วยแหละ ชอบเสียงตัวเองในไมค์ Logitech เพราะว่ามีความแบบ นุ่ม มีความมิติ มีความเสียงเบสอะแล้วด้วยเป็นคนที่ติดชอบฟังเสียงเบส มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ยแหละ ตอบโจทย์เรา เราอยากใช้อันเนี้ย แต่ปัญหาคือคนฟังบางคนฟังไม่รู้เรื่อง หรือบางคนใช้ไม่ได้ใช้หูฟังฟังอ่ะ ก็จะฟังไม่ค่อยออก ใช้โทรศัพท์เปิดลำโพงเฉยๆอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เสียงมันฟังไม่ค่อย เข้าใจ เพราะว่าสังเกตอะเวลาเราตัดต่อคลิปอะไรเงี้ย เราฟังในโทรศัพท์อะเสียงอีกแบบหนึ่ง ฟังในคอมหูฟังนี้เสียงอีกแบบหนึ่ง เปลี่ยนหูฟังเสียงอีกแบบหนึ่ง ลองไปเปิดฟังในทีวีเสียงก็อีกแบบหนึ่งอีก คือเสียงมันไม่เหมือนกันอะการฟังเสียงในแต่ละเสียงอะไม่เหมือนกัน อย่างที่ใช้เสียงอย่างนะตอนนี้คือเรารู้สึกโห dynamic เสียงเราได้ดีมาก เพราะว่าเราฟังหูฟัง Logitech ซึ่งมันรองรับ 7.1 อยู่แล้วไง มันเป็นหูฟัง 7.1 ถ้าเราดูในทีวีก็ได้ 5.1 ถ้าเราดูในโทรศัพท์ก็เป็นเสียงทั่วไป อย่างเงี้ย คือมันก็คนละแบบกันอะมันก็เลยทำให้อรรถรสของการฟังแต่ละคนแตกต่างกันออกไปอะเนาะ อันเนี้ยที่พูดอยู่เนี่ย ใช้ไมค์ Numbo x600 ตัวที่ซื้อมาใหม่หลังจากที่ซื้อ Logitech มาใช้ได้สักถึงเดือนไหมไม่แน่ใจแล้วแบบคอมเมนต์ว่าฟังไม่รู้เรื่อง เราก็ต้องแก้ไขอะเนาะแต่จะทำไงอะในเมื่อก่อนหน้าซื้อ Logitech เราใช้ X99 ซึ่งน้องอะก็ใช้ X99 อยู่นะ ปัจจุบันเนี่ยน้องใช้ไมค์ X99 ซึ่งเสียงน้องก็ปกติเพราะเสียงคลื่นเสียงน้องเป็นคลื่นเสียงของบุคคลธรรมดาทั่วไปไงบุคคลปกติ แต่ว่าคลื่นเสียงเรามีความต่ำกว่าปกติ เป็นคลื่นเสียงผิดปกติที่ผู้หญิงไม่ควรจะมีเสียงที่เป็นคลื่นที่ดีฟขนาดนี้ แล้วพอเราไปเจอ Logitech อะที่มีการปรับ EQ เสียงให้ มีการกลั่น dynamic เสียงใหม่ให้เสียงมันออกมาไพเราะ <laughs> มันเลยทำให้เสียงเรา deep deep very very ลงไปเลย แล้วก็เนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยต้องย้ายมาใช้ x600 แล้วก็เสียตังค์อีก 990 แต่ทีนี้ที่มาทดสอบเพราะว่าเราลองเปลี่ยนที่วาง แต่ก่อนเราจะวางเป็นขาตั้งธรรมดาวางกับโต๊ะเลยอะวางหน้าแป้นพิมพ์บ้างหลังแป้นพิมพ์บ้าง แล้วแต่ความถนัดเราไง แล้วแป้นพิมพ์ก็เสียงดังซะด้วยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเมาส์ก็เสียงดังซะด้วยกิ๊ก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 ก็เปลี่ยนเมาส์ ปัจจุบันนี้เปลี่ยนเมาส์เป็นไร้เสียงแล้ว ดังนั้นทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงเมาส์จากเราอีกต่อไปแน่นอน 100% แต่แป้นพิมพ์ไม่สามารถหาซื้อที่กดแล้วไม่มีเสียงได้ <laughs> ก็เลยอ่ะลองย้ายไมค์ขึ้นมาไว้ใกล้ปาก อันนี้คือไมค์ขึ้นมาใกล้ปากเฉยๆนะ ความแตกต่างอ่ะทุกคนได้ยินไหม อันนี้คือแต่ก่อนไมค์จะเสียงจะเป็นประมาณนี้ นี่ถ้าคนที่ใช้ลำโพงอาจจะปกติ อันนี้คือระยะห่างของไมค์กับปากนะ จะห่างประมาณนี้เลย อันนี้แต่ก่อนตอนตั้งโต๊ะประมาณนี้ บวกกับเสียงกดคลิกคลิกข้างหลังด้วย ทีนี้ตอนเนี้ย ย้ายเข้ามาอยู่แบบนี้ เสียงน่าจะดีขึ้น ที่สาเหตุเปลี่ยนไมค์ที่ไม่ใช้ X99 เหมือนน้องอะ่ะ ก็เพราะว่าเราเป็นคนที่พูดแล้วติดมีลมพูดออกมาจากปากด้วย มันทำให้ลำโพงแตกมันฟืดฟืดเดี๋ยวก็ลมเข้า เดี๋ยวก็ลมเข้า มันก็เลยแบบไมค์ใกล้ปากเกินนั่นแหละก็เลยต้องซื้อไมค์แยก แต่ในความรู้สึกเราชาวตัดต่อคลิปนะ เพราะชอบไมค์ logitech มากกว่าเลยอะคือยังไงก็ให้คะแนน logitech ไม่ใช่เพราะมันแพงกว่านะ เสียงมันดีจริง แต่อย่าง Numbo X เนี่ย อันเนี้ยเพิ่งเคยเอาขึ้นใกล้ปาก อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีความใกล้เคียงและพอสู้ได้ไหม เพราะแต่ก่อนนะอยู่ห่างปากแล้วเสียงค่อนข้างเบา ค่อนข้างแบบแสบแก้วหู ด้วยความที่ของ logitech มันกลั่นเสียงมาให้แล้วด้วยไง แต่อย่างของ Numbo อาจจะต้องมาแก้ในการตัดต่อ เพื่อให้มันดีขึ้น เอาอะไรคลิปนี้จะไม่แก้เสียงเลยนะ อ่ะ ทีนี้ทุกคนลองฟังความแตกต่างนะ ตอนนี้เรากำลังพูด Numbo X แบบใกล้ปากแบบใหม่นะ แบบใช้ขาตั้งไมค์อันนี้คือ Numbo X แบบใช้ขาตั้งไมค์ใกล้ปาก เสียงดีไหม แต่อย่าลืมนะถ้าใกล้ปากเนี่ย สิ่งที่จะเจอคืออาจจะมีเสียงลมเข้าไหม <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่การพูดมีลม พูดแบบมีลม ก็จะมีปัญหาเรื่องลมเข้าไมค์ถ้าเป็นแบบเดิมไมค์จะอยู่ห่างประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ไม่มีเสียงลมแน่นอน แต่คุณจะได้ยินเสียงแป้นพิมพ์ตลอดเวลา คีย์บอร์ดอยู่ใกล้กว่าตัวคนพูดนะ อันนี้คือแบบไกลอาจจะมีความก้องด้วยนะ เพราะว่าพอเราอยู่ไกลเสียงมันก็มีความกระจายออกมันก็จะก้อง และสุดท้าย แบบ logitech อันเนี้ย logitech อะเสียงจะมีความ กรองใช่ไหมกรองเสียงให้มีความ deep ให้มีความไพเราะ เหมาะสำหรับการร้องเพลง สังเกตนะ ถ้าเป็นช่วงไหนที่ร้องเพลงอาจจะใช้ logitech ในการอัด เพราะว่าเสียงออกมาค่อนข้างจะดีเลยแหละ แบบเราไม่ต้องมาแก้เยอะ
And I won't forget, no, I won't forget, no, I won't forget, No, I won't forget. No, I won't forget.
แต่อย่างของนัมโบเนี่ยเหนื่อยอะเหนื่อยเสียงคืออัดมายังไง ก็ไม่พอ <laughs> แต่พอ Logitech ปุ๊บ โอ้โห take เดียวผ่านอะอันนี้คือ Logitech ข้อดีคือมันกรองเสียง ข้อเสียคือ ด้วยความที่มันเป็นสายหู in-ear เนาะ มันติดกับเสื้อบางทีเราขยับเงี้ย อาจจะได้ยินเสียงคืดคืดคืด เป็นเสียงรบกวนเป็นช่วงๆ แต่ถามว่าส่งผลไหมคือถ้าเราพูด แบบอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าพูดแบบเนี้ยมันไม่มีปัญหา เพราะไม่ได้มีเสียง แต่ถ้าไม่ได้พูดเงี้ยแล้วขยับ นะมันจะมีเสียงแทรกเพราะก็ตามแบบ ตามบริบทของหูฟังเนาะมันค่อนข้างจะใช้ต่างกันอยู่แล้วดังนั้นก็ลองช่วยคอมเมนต์มาหน่อย ว่าทุกคน มีความเห็นยังไง ส่วนตัวของคนตัดต่อน่ะ ชอบ Logitech ถ้าเสียงมีมิติ เสียงฟังแล้วเพราะมีมิติ มีความแบบในสตูดิโออ่ะ มันดีอ่ะเสียงมันดี เสียงมันดีเลยแหละ แต่ถ้าเป็น นัมโบเนี่ยเอาไว้เกียรติกลางๆ มันจะมีความแบบ ถ้า คิดว่านัมโบใกล้ปากน่าจะ work น่าจะโอเคอ่ะพอต่อกรได้แต่ เสียงลมที่เข้าไมค์มันจะไม่สามารถแก้ได้ ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึง แต่ถ้าไมค์ห่างปาก ก็เป็นแบบที่ผ่านๆมานั่นแหละ แค่มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กแทรกเข้ามา <laughs> แล้วก็เสียงอาจจะแหลมๆแหกๆแบบแสบหู แค่นั้นอ่ะทุกคน แค่นี้แหละ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอความคิดเห็นเฉยๆนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย